นี่คือสันเขาช่องบกของประเทศไทยกับจุดยุทธศาสตร์มองไกลเห็นเขาพระวิหารภูมะเขืออย่างชัดเจนกับเหล่าทหารเขมรอยากได้นักอยากได้หนาอยากขึ้นมาบนสันเขานั่นเองจึงเกิดการแย่งชิงพื้นที่ของเราอย่างชัดเจนเพราะชาวเขมรอยู่ที่ต่ำแทบติดดินนี่เป็นคลิปทหารเขมรที่อยู่บนสันเขาในวันนั้นกับสภาพทั้งฝนทั้งลมแต่ก็ยังทำหน้าที่เพื่อตัวพ่อของฮุนเซนนั่นเองกับคำว่าเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินของเขมรและนี่คือทหารเขมรที่หลงเหลือและรอดชีวิตออกมาเล่าเรื่องให้ชาวเขมรได้ฟังกับความร้ายกาจของอาวุธชาวเขมรที่ยิงตะเปะตะปะใส่หมู่บ้านของตัวเองแถมยังใส่อนุสาวรีย์ตาอมของตัวเองแล้วก็โยนความผิดให้ทหารไทยอย่างชัดเจนและนี่คือรองเท้าของทหารเขมรที่วิ่งหลบกระสุนของชาวสยามและนี่คือเศษซากของหัวรบที่หลงเหลือตกหล่นอยู่บนพื้นดินกับความรุนแรงรอบบริเวณต้นไม้ยังขาดกระเด็นนับภาษาอะไรกับชีวิตมนุษย์บ้านทั้งหลังก็พังราบเป็นหน้ากองเหลือแต่กองอิฐกองหินเศษไม้ที่ผุพังหลังคาก็ไม่มีพังราบยับแทบซ่อมแซมไม่ได้ก็งานนี้แหละและนี่คือเหล่าเพื่อนของเราที่อยู่บนเขาพระวิหารในวันนั้นตอนนี้พวกเขาก็ได้จากพวกเราไปหลายคนหลงเหลือไว้แค่ไม่กี่คนกับอาวุธของชาวสยามที่ยิงเข้ามาในวันนั้นความสูญเสียของปราสาทพระวิหารเห็นแล้วก็น่าใจหายกับอาวุธที่ทำลายของชาวสยามแม่เหม็นไม่ใช่มึงยิงกันเองแล้วเหม็นแล้วโยนมาให้พวกกูนะมึงนี่และนี่ก็เป็นอีกจุดของฐานทหารของพวกเราที่ถูกทำลายจากอาวุธชาวสยามรอบบริเวณพังราบเป็นหน้ากองต้นไม้ใบหญ้าหักลงเป็นกองกองกองอย่างที่เห็นและนี่ก็เป็นพื้นที่อีกจุดที่อาวุธชาวสยามที่ทำร้ายชาวเขมรศพนอนเกลื่อนเต็มภูเขากับอาวุธที่ร้ายแรงแรงกว่าของพวกเราบินสูงกว่าภูเขาแล้วก็ทิ้งไข่ลงใส่พวกเราแบบเต็มๆทิ้งไข่เดียวยังพอว่ายังมาทิ้งไข่ที่สองมันสุดเกินจะทนทำให้ศพทหารเขมรนอนเต็มภูเขาก็งานนี้แหละและหนึ่งในนั้นก็คือจ่าสิบเอกสมครกฮีโร่ของชาวเขมรนั่นเองแม่สดุดี